โรแมนซ์เรื่องใหม่มาแรงของจิ้งจอกเก้าหางผู้ที่อยากจะเป็นมนุษย์
รูมเมทของฉันคือคุณชายจิ้งจอกนั่นเองค่ะ
ชินอูยอ หนุ่มหล่อหน้าตาดีคนนี้ค่ะ ที่จริงแล้วเป็นถึงจิ้งจอกเก้าหางที่มีอายุถึง เก้าร้อย ปี และก็กำลังจะได้เป็นมนุษย์อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าดันเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อน จิ้งจอกรูปงามถูกสาวน้อยชาวมนุษย์แย่งลูกแก้วสุดสำคัญไปค่ะ
แต่จะเรียกว่าแย่งก็คงไม่ถูก เพราะสาวน้อยของเราที่ชื่อว่าอีดำคนนี้คือแทบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ตื่นมาอีกทีก็มีจิ้งจอกเก้าหางอยู่ตรงหน้า แล้วก็บอกเธอว่าถ้าเธอทำลูกแก้วนั้นแตก เธอจะต้องตาย
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ชินอูยอจึงได้ออกปากชวนเธอมาอาศัยอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะหาหนทางนำลูกแก้วนั้นออกมาได้ค่ะ
เพื่อความอยู่รอด สาวน้อยสเปคสูงที่โสดสนิทคนนี้ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ร่วมบ้านกับจิ้งจอกเก้าหางอายุ เก้าร้อย ปีค่ะ
เรื่องราวของรูมเมทที่จะทำให้หัวใจเต้นตึกตักกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
ติดตามอ่านต่อได้ใน รูมเมทฉันคือคุณชายจิ้งจอก ทุกวันพุธที่ไลน์เว็บตูนนะคะ
ใครอ่านแล้วก็มาบอกกันบ้างนะ ส่วนวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ